สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมกรรมการเต้นะครับ กรรมการเต้ Street Fight กรรมการข้างถนนนะครับผม ก็อย่างที่รู้กันว่าวันที่ หก สิงหาคมนี้รายการ Street Fight เราจะไปจัดกันที่คลองเตยนะครับผม และ ห้าหก ปีหลังมาเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ย จะเกิดปัญหาตลอดเลย นักชกจะไปซื้อฟันยางหน้างาน หรือว่าเตรียมฟันยางกันมา หรือไปซื้อจากที่ไหนก็แล้วแต่จะ เตรียมเซตฟันยางกันไม่เป็น สำหรับฟันยางเนี่ยถ้าเราเซตไม่ถูกวิธีจากที่มันจะเป็น ประโยชน์มันอาจจะเป็นโทษได้นะครับ เพราะว่าตัวฟันยางเนี่ยเนี่ยวันนี้ผมก็เตรียมมาได้มาจากบางแซม ที เค โอ นะครับผมซึ่งเป็นโฆษก รายการ Street Fight ของเราโฆษกแซมมี่นั่นเอง ตัวนี้เป็นของ Fairtex นะครับผม Fairtex ใช้ได้ครับ ตัวเนี้ย ก็จะเป็นสองชั้น ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ระดับที่ดีเลยครับผม ตัวฟันยางเนี่ย เราซื้อมาเนี่ย หลายคนเอ่อเข้าใจผิดนะครับว่าใส่ได้เลยกัดได้เลย ผมเห็นหลายคนเลยนะครับที่มาชกรายการ Street Fight หรือว่ารายการอื่นๆ ชกกันแบบข้างถนนเนี่ยสไตล์ข้างถนนเนี่ยซื้อมาเนี่ยบาง บางคนเอามากัดเลย มันไม่เกิดประโยชน์ครับคุณเอาไปใส่เนี่ย มันไม่เข้าฟัน ปากเปิกฉีกแหกหมดโดนต่อย วิธีการทำที่ถูกวิธีสิ่งที่ต้องเตรียมเนี่ยครับน้ำร้อน น้ำเย็น อ่ะถ้วยสอง สองถ้วยเพื่อเตรียมแยกระหว่างน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับผม มันต้องเซตตัวก่อน มันต้องจัดทำก่อน การที่เราจะไปใส่อย่างนี้เลยอ่ะรับรองพัง ไม่ใช่ฟันยางพังนะครับปากเราพังครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมก็จะเตรียมกาต้มน้ำร้อน เดี๋ยวรอน้ำร้อนเดือดสักครู่นะครับผมแล้วอันนี้น้ำเย็น จริงๆแล้วฟันยางเนี่ยมีหลายประเภทนะครับ ก็ ตัวที่เป็น ของสั่งจากออนไลน์ก็ได้ Lazada Shopee อ่า ยี่สิบสามสิบ บาทไปจนถึง เก้าสิบเก้า บาท ตัวนั้นก็ใช้ได้นะครับผมก็แล้วแต่ทุนทรัพย์ของแต่ละคนก็มาใช้วิธีการทำก็เหมือนกัน ไม่ต่างกันมากส่วนตัวที่นักมวยอาชีพเขาใช้อ่ะก็จะเป็นตัวที่ต้องไปทำที่คลินิกหมอหรือว่ากกทเมื่อก่อนผมก็เคยทำใช้ สำหรับมันไม่จำเป็นต้องสำหรับมวยอาชีพครับสำหรับคนที่มีทุนทรัพย์แล้วก็ พอที่จะดูแลปากเราเล่นกีฬาหนักๆต่อยกันหนักๆมันก็จะเกี่ยวกับระบบหายใจแล้วด้วยถ้าได้ฟันยางที่ดี ราคาตอนนั้นผมรู้สึกว่าผมทำประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับถ้าให้กัดที่แป้นพิมพ์ พิมพ์ตัวนั้นสามารถเอาไปทำได้อีกสามครั้ง มันก็จะแพงตอนทำแป้นพิมพ์ตัวใหม่นี่แหละอ่าแล้วก็ ผมไม่มีตัวอย่างให้ดูมันหายไปไหนไม่รู้ใครขโมยไปไม่รู้ เดี๋ยวรอน้ำเดือดสักครู่นะครับผม สำหรับฟันยางเนี่ย ผมเห็นนะครับผมนอกจากเตรียมไม่เป็นไม่พอบางคนเนี่ย ใช้ร่วมกันด้วย มันใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับ ฟันยางมันไม่สามารถจะใช้ร่วมกันได้มันน่าจะเป็นของส่วนตัว ถูกสุดที่ผมเห็นน่าจะมีสักสิบกว่าบาท สิบเจ็ด สิบแปด บาทใน Lazada หรือ Shopee นี่แหละครับ ลองหาเลือกซื้อดูกันได้ มันก็จะบางหนาต่างกัน ตัวหนามันก็เซ็ตยากหน่อย แต่ก็ใช้ได้ดีกว่า ป้องกันได้ดีกว่า ตัวบางมันก็จะเซ็ตเอ่อง่ายหน่อย <coughs> มันก็จะ แต่ก็ต้องระวังในการเซ็ต ข้อควรระวังเดี๋ยวผมจะจะทำให้ดูรอน้ำเดือดแป๊บนึง ครับ แล้วตอนนี้น้ำก็เดือดเรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือฟันยาง ก่อนอื่นผมจะบอกงี้นะครับ ฟันยางต้มไม่ได้นะครับผม ยิ่งตัวถูกๆ ตัวบางๆเนี่ย ถ้าคุณเอา ใส่กาไอ้ใส่หม้อน้ำต้มเดือดๆ แล้ว จุ่มลงไปหรือว่าโยนลงไปเนี่ย สองวิวิเดียวกลายเป็นพลาสติกเหลวเลย ตัวแพงๆก็เหมือนกัน ไม่ควรต้มครับ ควรใช้คำว่าลวกพอ นี่ครับ ใส่ลงไป ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับผม สักพักหนึ่งนะ โอเค มันก็จะอ่อน จะอ่อนแล้ว ทีเนี้ยเรามากัด การทำฟันยางหลังจากเอาขึ้นจากการลวกปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำคือกัด กัดแรงๆเลย กัด ดูด กัดเสร็จปุ๊บ พอมันเข้าฟันปุ๊บ ดูด ดูดเพื่อให้ <coughs> ไม่มีช่องว่างระหว่าง อากาศหรือว่าน้ำที่คาอยู่ในระหว่างฟันยางกับฟันเรานะครับผม แล้วก็ดัน ใช้มือดันช่วยกดขอบด้านบนให้เข้ากับเหงือกด้วย เพราะว่าถ้าไม่เข้ากับเหงือกมันจะเผยอครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ ทีเนี้ยก็จะนุ่มๆละ เนี่ยนะครับ มันก็จะเข้ารูป เข้ารอย ตัวของยี่ห้อเนี้ย ที่ผมใช้ เขาให้มาเนี่ย คือตัวสีขาวเนี่ย มันจะเป็นยางที่สามารถเข้ารูปได้ง่ายอ่อนกว่า แต่ในโซนของสีดำเนี่ย มันจะเป็นยางแข็งเลย โปรเทคได้ดีกว่า ไม่ได้มีคุณประโยชน์ของมัน ผมไม่ได้ค่าโฆษณานะครับผม ก็นี่แหละ แต่พอดีเพื่อนผมขายอยู่ เพื่อนผมให้มาบางแซมนี่เอง โอเค พอเข้ารูปแล้วนะครับ จุ่มไปในน้ำเย็นเลย และนี่นะครับ เราก็จะเห็นว่าเราได้แล้ว ฟันยางที่เข้ารูปสวยงาม พร้อมใช้งานนะครับผม มันจะเป็นอย่างนี้ ต้องเป็นอย่างนี้ เข้ารูป รัด ด้านหน้าเข้ากับเหงือก ขอบขอบเข้ากับเหงือก ไม่ล้น ไม่เผยออก จะงุ้มเข้าไป ประมาณนี้ครับ ด้านหน้าสวยงาม ครับผมก็วันนี้จบการสาธิตการทำฟันยางนะครับผมสำหรับนักมวยข้างถนน นักมวย street fight เราข้อควรระวังที่ผมอยากจะเตือนก็คือหนึ่ง เอ่อไม่ควรเอาไปต้มนะครับ ต้มมันจะเสียฟันยาง มันจะเสียเลยถ้าเอาไปต้มนะ เพราะมันเป็นยางไปเจออะไรร้อนๆเนี่ยเรียบร้อย เราควรลวกก็พอ แล้วก็มีข้อเสนอแนะอีก ข้อหนึ่งคือการ ใส่ฟันยางจะให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุด เราควรทำความเคยชินกับมันด้วย ไม่ใช่ใส่แค่เพื่อป้องกัน การใส่มันเนี่ยเพื่อให้ประโยชน์สูงสุด แล้วก็จุดประจุดประสงค์แรกคือป้องกันอยู่แล้วล่ะ แต่การใส่มันเนี่ย ถ้าไม่เคยใส่อะบางทีอะคนใส่ไปไปชกมวยหรือออกกำลังกายเนี่ย มันจะ อึดอัด รู้สึกไม่ดีบางคนอ้วกเลยนะฮะ ต่อยต่อยไปหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยพานิคไปเลย ก็คือเราควรใส่ ซ้อมให้เคยชิน ฝึกหายใจกับมัน กัดซ้อม กัดชก ลงนวมหรือว่าชกกระสอบอะไรเงี้ยก็ได้ ให้ให้ระบบหายใจเราเคยชินกับตัวฟันยางด้วยอะไรประมาณนี้ ไม่ใช่ อ่า จะใส่ปุ๊บอ่ะค่อยกัดแล้วลงไปชกเลย โอเคมันป้องกันได้ครับ ถ้าทำถูกต้องถูกวิธี แต่คุณจะไม่มีความเคยชินกับมัน แล้วมันบางคนนะครับ ผมใช้คำว่าบางคนอาจจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดี ในเรื่องระบบการหายใจครับ ก็วันนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้ครับ แล้วต่อไปจะมีทริคดีๆ อะไรดีๆ ใหม่ๆสำหรับมวยข้างถนนมวยใหม่เนี่ยที่ ยังไม่ได้รับรู้เนี่ยแล้วยังเกิดปัญหากับการที่ผมจัดรายการมาถึง หก ปีเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังอีกวันนี้ผมกรรมการเต้กรรมการข้างถนนวันที่ หก สิงหานี้ ผมกรรมการเต้และทีมงาน Street Fight จะรอคุณอยู่แน่นอนครับ ที่คลองเตยแลนด์มหานครครับผม เจอกันได้ตั้งแต่บ่ายสามครึ่งเป็นต้นไปนัดลงทะเบียนนักมวยรันยาวมีคู่พิเศษให้ดูมากมายมากกว่า สี่สิบ คู่ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันครับ แน่นอน มันแน่นอนเดือดแน่นอน แล้วพบกันสวัสดีครับ